มากันที่ประเด็นการบ้านการเมืองนะครับค่ำวันนี้นะครับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเขามีนัดดินเนอร์กันนะไปพบปะพูดคุยกันสักหน่อยในพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวเองนะได้ไปเจอคุณภูมิธรรมก็เลยถามกันว่าเอ๊ะประเด็นที่จะมีการไปพบปะพูดคุยกันเนี่ยจะคุยเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องของพรบนิรโทษกรรมจะมีการพูดคุยกันในเวทีนี้หรือเปล่า
ครับ อา ครับ อืม อ๋อเพราะว่าก่อนหน้านี้พรรคร่วมบางพรรคเขาก็ดูเสียงแตกใช่ไหมไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องนี้เรื่องประชามติอีกใช่ไหมครับ
ไปถามผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามคุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมก็เลยบอกว่าเวทีนี้มันเป็นเวทีดินเนอร์นะครับไม่ใช่เวทีมาพูดคุยกันนะ
อ๋อ ครับ
เรื่องของพรบนิรโทษกรรมเนี่ยเขามีอีกเวทีหนึ่งที่จัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับไปดูเรื่องนี้กันนะครับคือวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการ นัดพบเจอกันแบบนี้นะครับตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีคือนางสาวแพทองธารชินวัตรรับตำแหน่งนะโดยใช้โรงแรมโรสวูดแถวเพลินจิตในการพูดคุยกันซึ่งก่อนที่งานเลี้ยงจะเริ่มนะครับทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยก็บอกนะครับว่าเรื่องหลักๆที่จะพูดคุยกันก็คือเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์นะจากนั้นจะเป็นการรับฟังความคิดเห็นจากหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลนะครับว่าเมื่อมาทำงานร่วมกันแล้วมามีอะไรที่เป็นข้อคิดเห็นเป็นข้อเสนอแนะเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือไม่นะครับส่วนในวงรับประทานอาหารจะมีการหารือกันถึงเรื่องแนวทางพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าพรรคร่วมรัฐบาลเองอาจจะยังมีความเห็นต่างกันกับพรรคเพื่อไทยนะคุณภูมิธรรมก็ตอบผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าแล้วแต่พรรคร่วมจะคุยกันในเรื่องนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าปกติเรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่ค่อยจะมาคุยกันในเวทีแบบนี้เพราะต้องใช้เวลาในการพูดคุยกันและวงหรือว่าเวทีเหล่านั้นเนี่ยมีอยู่แล้วด้วยครับ
ต้องแล้วแต่พรรคร่วมว่าจะคุยเรื่องนี้ไหมเพราะว่า ปกติเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เวทีตรงนี้มันคงต้องใช้เวลาที่จะนั่งพูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับซึ่งก็มีอยู่แล้ววงเหล่านั้นมีอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องสังสรรค์เป็นหลักนะฮะ น่าจะเป็นเรื่องสังสรรค์เป็นหลักก็เดี๋ยวต้องคุยกันฮะก็ บรรยากาศนั้นก็ไม่ใช่บรรยากาศในวงอย่าง เพราะว่าถ้าคุยมันหลายเรื่องแล้วแต่ละเรื่องมันไม่ใช่ใช้เวลาพูดกันแค่ผิวเผินมันต้องดูว่าความมีเหตุมีผลของแต่ละส่วนเป็นยังไงจะปรับไงเพราะธรรมดาพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งมาจากต่างพรรคอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเห็นเหมือนกันไปหมดนะครับเรื่องที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องหลักๆ
ส่วนทางคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกนะครับว่าการทำงานร่วมกับพรรคร่วมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะอาจจะมีการพูดคุยกันบ้างในเรื่องของการทำงานในอนาคตส่วนประเด็นที่บางพรรคมีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับทางคุณสรวงศ์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคุยกันได้แต่ละพรรคเนี่ยมีจุดยืนของตัวเองและความประสงค์ที่แตกต่างกันครับ
ในขณะที่ทางด้านคุณพริศวัชรศิลป์นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนและเป็นโฆษกพรรคด้วยก็ได้โพสต์ Facebook ถึงการนัดดินเนอร์กันของพรรคร่วมรัฐบาลครั้งนี้ครับโดยบอกว่าเชื่อว่าประชาชนเนี่ยคาดหวังคำตอบจากรัฐบาลหลังจากดินเนอร์คืนนี้อย่างน้อยๆ 6 ประเด็นนะไปดูว่ามีอะไรกันบ้างเรื่องแรกก็คือรัฐบาลจะเดินหน้าให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรเสร็จทันก่อนเลือกตั้งครั้งหน้าตามที่ได้เคยสัญญาไว้ไหมแล้วจะมีการมอบหมายพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนไหม 2. รัฐบาลจะเดินหน้าต่ออย่างไรเรื่องการนิรโทษกรรมคดีทางการเมือง 3. รัฐบาลจะเดินหน้าต่ออย่างไรเรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 2 อันนี้เนี่ยจริงๆถ้าติดตามข่าวเมื่อวันศุกร์ที่แล้วคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันแล้วว่ามีแน่แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะให้ลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละนะครับเรื่องที่ 4 ที่คุณไอติมเขียนก็คือบอกว่าประชาชนยังอยากทราบอยู่นะว่ารัฐบาลจะตกลงกันได้ไหมว่าจะใช้ร่างกฎหมายของใครเป็นร่างหลักโดยเฉพาะพระราชบัญญัติขนส่งทางรางซึ่งจะต้องลงมติกันในสัปดาห์หน้านี้อยู่แล้ว เรื่องที่ 5 รัฐบาลจะหารือกันเรื่องการอำนวยความยุติธรรมในคดีตากใบหรือไม่แล้วพรรคร่วมรัฐบาลจะมีข้อเสนออะไรต่อนายกในการนำตัวจำเลยและผู้ต้องหาทุกคนมาขึ้นศาลให้ทันก่อนจะหมดอายุความ คดีนี้จะหมดอายุความเที่ยงคืนวันศุกร์นี้นะฮะ25 ตุลาคมและเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 6 รัฐบาลจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินนโยบายที่เคยมีความเห็นต่างกันอย่างไรเช่นเรื่องนโยบายกัญชาเรื่องนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรนะฮะ